สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
อ่าจ้ะหลังจากที่ว่ากินผัดหมี่อิ่มหนำสำราญกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแมรี่ก็มีของทำอีกแล้วเด้อจ้ะนี่
<laughs> เห็นหน่อไม้มันเองงอกอยู่นอกเออนอกบ้านนี่แหละจ้ะแต่อันก็เดิมมันเลยจ้ะนี่ก็เลยเมลี่ก็เห็นมันนั่นก็เลยไปนั่นมาแต่อันนี้น่ะซื้อเขาจ้ะนี่ เมื่อวานนี่เขาบอกมันนั่นขายให้ สองหนอนี่สามสิบห้าบาทจ้ะ แต่อันนี้น่ะของเจ้าของเองจากก้าบ้านนี่มันงอกอยู่โลบ้านนี่จ้ะมีอยู่โกนึง อันนี้งอกไว้อยู่จ้ะบางทีถ้าหน้าฝนดีๆนี่ได้ตลอดเลย ได้ทำเรื่อยเลย คอยดูจะจะห่อมุกหรือจะแกงยังไม่รู้เลยจ้ะนี่ ว่าเมนูจะเป็นอันไหน
ไม่ให้มันไปเก็บใบมาต้มเองใช่ไหม
<laughs>
ไม่ได้ไปดูนานนอก็ใหญ่คันเด้นี่นอลวก
จักกนาจักมีงอกเหมือนหรือยังบอนที่เคยไปเอามาแต่นั่นหลายโกอยู่จ้ะแต่ก็นี่เหลืออยู่โกเดียว
ก็ที่ว่าเคยอยู่บนหล่างชามของบ้านพี่โยนั่นแหละนะจ๊ะ พอฝนตกใส่นอก็งอกขึ้นมาอีก
ลอยมันมันบินไปต่างหลายอันเลยจ้ะนี่มันจะแต่มาลายไปลอยไม่ได้ไปดูจักที เลยจะไปชกงอกอยู่ตอนไหนเห็น บินไปหลายอันอยู่จ้ะ
เมลี่ก็จะนั่งเล้าไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ไอ้หมูตาตามันออกเลยจ้ะ
พี่โยก็พามานั่งดูเมลี่ เนี่ยจ้ะเล้าหน่อไม้
รับนมใหม่อยู่นั่นนี่จ้ะ มาเด้อใครว่างก็มาช่วยแมลี่ซับได้เด้อนี่ เอฟ ซี คนไหนว่างๆหยุดงาน แต่บางคนวันเสาร์ก็บางทีเขาก็ไม่มีไม่ได้หยุดเนาะจ้ะเนาะ
อากาศก็อึมครึมจะร้อนก็ไม่ร้อนจะ บดก็ไม่บด
หอมเหมือนไข่ขัวข้าวเบื่อใส่ไอ้นั่นยังไงเนาะใส่ปลาร้าเหรอ
ใส่บานประมอมนี่
จ้ะ ขัวข้าวเบื่อใช่ไหม สงสัยจะเป็นขัวข้าวเบื่อนั่นแหละทาง หน่อไม้หน่อไม้ขาวขาว งเถอะๆเอ้ย ไม่ค่อยยากนั่นดอก แต่ก็น้ำก็ก็น้ำมะลิก็ยังหวานอะไรไม่ได้เลยน้ำมาก หวานเขายังก็ยังไม่ได้หวานจะจะได้หวานตอนไหนดอกเมื่อไรจะแห้งทันดูมันบิ่งลึกดา น้องแน่นเดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งกันด้วยไปก็ได้ว่าดูนั่นนะ มีแต่ว่าผักบุ้งหลัดอย่างงามเลย คนขายมันเขามาอยู่ในบ้านแล้วคนเฒ่าคนเก็บขายดีๆเขามาอยู่ในบ้าน แน่นเลยหลังคาแม่เปิงแผ่นหนึ่งแม่ไม่รู้ซ้ำ
อะไร
อันนู้นเดี๋ยวบนแม่นอนเลยห้องแม่นอนเลย เพราะว่าว้าย มาดูเพิ่งแต่โอ้ยทำไมยังมานั่นมืดเลย ไม่เห็นสักทีเงียนไปอ้าวหลังคาปึงหมดไล่ตรงนี้ น้องเกมเห็นไปโรงเรียนไปตั้งแต่ครูเขายังไม่เปิดไอ้นั่นหรอวะกลับมาใหม่ยิกมากินข้าวกัน ครูยังไม่เปิดโรงเรียนเลยว่ะ เดี๋ยวกลับไปใหม่รอบสองกัน
นี่พี่โยไปเอาผ้าไปปั่นไปตากมาที่จะนี่เพิ่งไปเอามา เลยให้แมรี่นั่งเล้าน้ำใหม่ไปพลางๆก่อน
นั่งก็เจ็บหลังเจ็บเอวไปเลยแหละไม่รีนั่งนานก็ไม่ได้ เจ็บเอว
เอาว่าเมนูอะไรเนาะแมรี่
ยังไม่เห็นดูเลยนี่นะว่าจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าหน่อไม้มากหน่อไม้น้อยดิ ทับเร็วนะทับเลยจะได้หลายไปไร จะพอห่อมุกหรือว่าจะ เกี่ยวแกงก็ยังไม่รู้เลยนี่ ยังไม่รู้เมนูเลย จ้ากับทางหน้ามีโงกได้นั่นไหม เขาได้มาเป็นเพื่อนๆกัน แต่หัวก็จะได้อยู่ดอกนี่จะ สามสิบหัวได้อยู่ เนาะโจทย์นี่คือวายเลยแหละเนาะนี่ขับโงกคนพังใช่ไหมที่นี่
มันหนอพังแล้วเพราะว่ากอมันคุมแล้ว
อืม
ขับรถผ่านเมื่อเช้านี้ ใบมันคุมกอแล้วกลายเป็นหนอพังแล้ว
เป็นพังเลยทีนี้เนาะหา
ตรงฝั่งติดถนนที่ว่าเคยไปหาทางนู้นน่ะที่ว่าติดถนนที่ว่าเอ็งเข้าซอยนู้นน่ะแน่ที่ก่อนจะถึงป่ายูคาทางนู้นน่ะ ที่ว่ามุดเราไปเจอไก่ปลาเจออะไรนะ
ฝนฝนมันเชิงนั่นดิฝนมันเชิงตกมันนั่น
ต้นกอใหญ่ๆ
นั่นเด้ ใบคุมหมดแล้ว อากาศก็ร้อนแต่มัน
พอเห็นแดดแล้วเตรียมไปตะวันโปรนี่เตรียมร้อนเลย มันร้อนด้วยก็สิสบาย จักทางบ้าน เอฟ ซี ร้อนคือทางทางบ้านเมลี่ไม่ดอกนี่น่ะ ฝนตกแต่ว่าก็แทนที่จะเย็นก็ไม่เย็น แต่ก่อนนี่ฝนตกนี่โอ้ยอีกเป็นอาทิตย์เนี่ยแหละเย็นนี่ ดินมันจะเย็นหุยเย็นขึ้นมานี่ขนาดตกอยู่เช้าก็เอาเลยร้อนเป็ดเลย อากาศเปลี่ยนแปลงหมดแล้ว น้องเกมก็ไปโรงเรียนจักจักกี่คนดอกไปนั่นกันไปจัดตุ ถ้าไม่ไปกลัวครูบ่นว่าลูกจะกลัวครูบ่นซะด้วย เดี๋ยวต้องโดนครูบ่นมากเลยว่าถ้าไปถ้าเรื่องไม่ไปทำความสะอาด มากินข้าวกันสามสาวหน่อย
ไปโรงเรียนแล้วกลับมากินข้าวคืน
นั่นเด้ ว่าครูยังไม่เปิดโรงเรียนเลย
เปิดประตูโรงเรียนเลยไปกันแล้ว
<laughs>
ไปตั้งแต่ก่อนเขาหนูน่ะน้องแก้มไปส่งแล้วรอบนึงนั่นน่ะกลับมาพามาอยู่นี่
พอดีเห็นไอ้ก็ออมสินออกมาพอดีเรียกเขา น่ะก็บุกกลับมาตอนแรกจะเอาไปกันน่ะแหละจะสอนกันไปสามคนเลยน่ะคันหนึ่งน่ะ ก็บอกเห็นรถมันนั่นก็เลยลงสูบยางให้ก็ ที่ได้ก็เลยให้เอาไป
แก้มเปิดเทอมแล้วแมรี่ก็จะอยู่บ้านคนเดียวเลยเด้อจ้ะทีนี้
<laughs> เบาลีเหลือลีเหลืออยู่หน้าบ้านนี่แหละทีนี้
นั่ง บางทีจะมีน้องแก้มมานั่งเป็นเพื่อนนะจ๊ะตอนปิดเทอม พอเปิดเทอมแล้วก็แมรี่ก็นั่งอยู่คนเดียว
นั่งดูแต่รถไกลวิ่งกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละกระทุกไกลกระทุกที่ไกล ถนนจะนี่ตรงมุมตรงนั้นนั่นหมดเลยนะทางเลี้ยวนั่นน่ะแตกหมดแล้วนะนั่นน่ะ รถมันหนักโพด ทีนี้ฝนตกดาถนนก็เสียไป ยังผู้ใหญ่ก็ <laughs> นั่นอยู่ว่าโอ้ยถนนเสียหมดแล้ว แต่ว่าก็จะเก็บนั่นว่าเขาได้ไง
ก็ฟังนุ่นทำไมบอกเขาฟังไปได้แล้วไม่ให้เขาไปฟัง
ก็จักอย่างว่าฉันก็ไม่วิ่งไปดูติดใจฟังทางนี้ไปก็มี
มันโค้งยากไหมตรงโรงเรียน ก็พอๆกันนี่แหละ
ทุ่งหกขวนว่ามันไม่ง่ายกว่ากันนี่มันคนละน่ะสายนี่
เอาฟาร์มดอนทะยุงนี่ไง
อืมออกนู่นเร็ว
จับฟาร์มดอนทะยุงนี่นะ
น้องเขาเอถุงว่าควันเขาก็กำลังทำ
ออกไปนู่นเร็ว โอ้
เขาเทคอนกรีตอันนั้น
กำลังซ่อมแซมทาง
เทคอนกรีตจากฟาร์มจากเส้นดอนพยุงลงไปนู่น
เสียไว้ไว้ด้านนั่นเลยอันนั้นน่ะวางนี่ก็ลาดแม้แตกหมดเลยก็มีแต่รถนักวิ่ง นี่ก็ไม่รู้แหงเจ็ดนั่นได้ก็คุยเรื่องไปโละโละทั้งกระบาดนี่แล้วเนาะจะให้ฟังไป มันก็ผูกฝนกดเลื่อยยาสนุกยาเดี๋ยวนี้
แมรี่ก็นั่งซับไปซับมาใกล้เสร็จแล้วเด้อจ้ะ เหลืออีกสองหน่อใหญ่ก็ซื้อเข้าไว้เลยจ้ะ
หลายของหน่อใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้ ก็ได้หลายคันนี่ สงสัยจะเป็นหัวมุกเลยท่าน ดูดูเลยนี่ หน่อไม้ไผ่หวานเขาก็งอกเลยจ้ะอันนี้น่ะมากเลยอันหน่อใหญ่ที่เข้ามาขายนี่เขางอกหลายเขาจริงแต่เขาไปซับมาแต่ตั้ง คือพอสองคริงหรือว่าจะเห็นเขาเอาไปขาย มันเป็นไผ่หวานอ่ะจ้ะทีนี้มันก็งอกดีน่ะไผ่แนวนี้มันจะงอกตลอดเลย ให้แต่ว่าเป็นที่ชื้นมันจะงอกตลอดของเขา ของแมลี่ก็มีเด่นตรงตรงบ้านน้องแน่นนั่นแหละจ้ะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้น้ำได้ไอ้มันก็เลยไม่ค่อยงอกเป็นแต่ฝนจริงๆ
พองอกก็เอาไม่ทันกันนะแต่ไม่ได้ไปดู
นั่นดิ เผลอก็ไปหมดเลยขึ้นบินหมด
เราชอบงอกในกอด้วย
ดียังไปถากต้นถากอะไรไปถึงเดี๋ยวนี้สางต้นมันออกได้
ถ้าปีนี้แมรี่ยังไม่ได้ทำหน่อไม้ดองอะไรไว้อีกทีดอกเด้อจ้ะ
เก่าก็ยังเหลือเยอะอยู่
เหลือหลายเดี๋ยวรอช่วงหน้าที่ว่า ที่ไปหากับเขาแล้วจ้ะเดี๋ยวค่อยทำอันนั้นก็ได้ แต่ทำกับเขาไว้เป็นหน่อก็ไว้ดี
ต้องทำหน่อไม้เอาไว้ อัดเอาไว้ก็ดีอันนั้นน่ะได้นานกินนานเลยตลอดเลยอันนั้น อันที่แม่ลีไปหาไว้ก็เพิ่งแต่หมดนี่แหละจ้ะเพิ่งทำวังนี่ห่อหมกที่สุดท้าย แต่ของน้องแนนสงสัยจะเหลือหลายอยู่หรอวะ น่าจะเหลือหลายถุงเป็นไร
เอาเอามาแกงแจกก็สามสิบถุงเลยเอามาตอนนั้น อันนี้หน่อไม้มันน้อยได้จากก็เลยให้แมรี่นั่งซับ บริหารร่างกายไปคนเดียวไปนะจ๊ะ
<laughs>
แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วล่ะจ้ะนั่นไม่นานดอกจ้ะถ้ามันเยอะๆก็จะช่วยกันอยู่นะจ๊ะ ก็พี่โยก็ต้องไปเอาผ้าเอาอะไรได้
ซับนี่ก็แค่ก็นักอายดอกนี่ค่ะ ซื้อก็ไหนจะนักเปลือกได้นี่ได้อีก ปาดออกก็เหลือประมาณแค่แต่ก่อนจะพอ โลครึ่งไหมนี่ แต่หน่อไม้สดๆเนี่ยกันนี่เอาห่อหมกหรือแบบแกงมันก็อร่อยดีจ้ะเนี่ยหน่อไม้สดๆนี่ มันจะอร่อย รสหวานมันยังอยู่
เพราะว่านี่ไปจัดดอกไม้กับผัวแต่ฝนจะลงโจน พอมันจัดไว้กลางเดินเลย เป็นซุ้มไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อ
พอเป็นงานกฐินเอองานผ้าป่า เนี่ยจัดซุ้มไว้ถ่ายรูปที่ว่าเป็นเหมือนงานแต่งงานบวชน่ะที่ว่ามีฉากแล้วก็จัดดอกไม้
อ๋อ
เห็นฟ้ามืดไปจากทางนี้เรื่องว่าโอ้ฝนมาหรือเปล่านี่ ว่าไปใส่ฉากอะไรล่มหมด แต่แทนตอนเช้ามากโจก็จะไม่อยู่ได้อีกไง
ตั้งโจนี่คนไปจัด
เขาหาพี่โจหน่อยแต่แกไปจัดฟรีเพราะว่าแกไปทำบุญให้พ่อแกได้
อ๋อ
คือ เหมือนทำจัดให้เฉยๆไปเลยนะไม่ต้องคิดกระตังอะไรอย่างงี้นะ พ่อพ่อก็ไปนอนกับนั่นบ่อยไง
อ๋อ
แกก็เลยถือโอกาส ทำบุญทำอะไรให้พ่อได้ จักปานนี้ถึงกันยังดอก น้องแก้มนี่ไปอยู่หมดวันเลยนี่หรือยังไง
จักยังไม่เห็นลูก
แต่ว่านี่ก็เพิ่งสิบโมงกว่าๆอยู่เลยเหรอ
เมื่อวานนี่ครูก็มาส่งจังหวัดนำครูมากับมาพิษบ้าน บอกแต่ครูว่าบ้านมีองค์อยู่หน้าบ้านยายๆบ้านยาย มีองค์เจ้าครูจะไปดูไอ้ว่ามีองค์ตรงไหน
โอ้อยู่กัน ปสี่ปห้ายังจำทางกลับบ้านไม่ได้อีก
จับซอยไม่ได้เลยไปตรงหมู่กันแล้วก็กลับมาน่ะบอกครูไม่รู้
เขาไปส่งทางไหนก่อนล่ะแต่ว่าถ้า
โดนทะยุง
โอ้ แสดงว่านั่นแหละแต่เพราะว่า น้องแก้วจะเคยมาเฉพาะหน้าหน้าไม้เลยไงตรงมานี่ก็ทางนู้นทางร้านค้าใช่ไหมล่ะ
ใช่ <laughs> ครูว่าโอ้ครูงงหมดเลยนี่นะบอกทางครูว่าหลงซอยนี่ บ้านยายมีโอ่งน้ำอยู่หน้าบ้านโอ่งน้ำยาย ครูดอกมาบอก
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็ให้แมรี่นั่ง ซับตะมาไปเรื่อยๆก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะจ้ะนี่เหลืออีกแค่นอเดียวนะแม่นอน
และนอนเดียว
จ้ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยและ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พามาดูน้ำไม้แมรี่นะจ๊ะเออ
นี่จ้าเหลืออยู่นี่เด้อจ้านอนเดียว แล้วก็เสร็จแล้วจ้า